ครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้มาแนะนำร้านกาแฟหรือว่า รถขายกาแฟเคลื่อนที่นะครับ food truck นะครับผมอ่าก็จะเป็นอยู่ริมหาดวอนนภานะครับ ช่วงเช้านะครับ เปิดตั้งแต่หกโมงเช้าถึงสิบโมงครึ่งนะครับ ชื่อน้องนายนะครับอ่าคนขายนี่ครับกำลังชงอยู่นะครับผมก็จะเป็นทั้งกาแฟร้อนและกาแฟเย็นนะครับผมนี่ครับบรรยากาศของรถนะครับ ก็ตกแต่งอย่างสวยงามนะครับผม อ่านี่ครับ ครับก็ชวนเพื่อนๆนะครับ ท่านใดที่มาหาดวอนนภาก็ช่วงเช้าอย่าลืมนะครับ แวะทานนะครับ รับรองอร่อยจริงนะครับผมอ่านี่ครับรถขายกาแฟเคลื่อนที่ food truck อ่ากาแฟอร่อยหาดวอนนภาใครมาต้องอร่อยจริงนะครับผม ใครมาต้องแวะนะครับผมนี่ครับอ่าได้เลยครับสองแก้วนะครับ มาทานที่โรงแรมนะครับผมโรงแรมที่ผมพักก็อยู่ใกล้ๆกับอ่าร้านที่น้องขายนะครับ ปกติน้องจะขายอยู่ริมหาดนะครับผม พอดีวันอังคารก็เลยต้องย้ายมาอีกฝั่งหนึ่งครับอ่าแต่ว่ามีเก้าอี้นั่งให้นะครับเก้าอี้ผ้าใบนั่งให้นะครับผมก็อยู่ใกล้ๆบริเวณบางแสนแล้งนะครับผมบางแสนแล้งบีชนะครับ เมื่อสักครู่นะครับ เดินมา ประมาณสักห้าสิบเมตรก็จะเจอนะครับอ่าก็จะมีทั้งกาแฟร้อนกาแฟเย็นนะครับอเมริกาโน่นะครับอ่าแล้วก็ลาเต้วานิลาลาเต้ฮันนี่ลาเต้นะครับผม และก็ประเภท fusion coffee นะครับผม และก็ประเภทอิตาเลียนโซดานะครับ มะนาวโซดา ส้มโอ blue sky สตรอเบอรี่โซดา พีช เพรสชั่นนะครับผมอ่าประเภท non coffee ก็มีนะครับอ่าจะเป็น โกโก้ มัทฉะลาเต้ ชาไทย นมวานิลานม น้ำผึ้งนม เลมอนนม และก็พีชนมนะครับ มีหลากหลายให้เลือกนะครับผม นี่ครับคือบรรยากาศของการตกแต่งนะครับ อ่านะครับน่าสวยๆนะครับ ชิลๆนะครับ ยามเช้านะครับเพื่อนๆครับผมอ่าก็มานั่งรอกันนะครับ มานั่งรอมานั่งอ่าคอยจิบกาแฟ ช่วงรอก็จะมี อ่า คิวให้นะครับนี่ครับผมก็ได้คิวศูนย์หนึ่งนะครับผมนี่ครับก็เวลากาแฟสดนะครับ สัญญาณก็จะกระพริบนะครับที่ที่บัตรคิวของเรานะครับ เรียกว่าทันสมัยเลยนะครับ เวลาจ่ายเงินก็เป็นเงินสดก็ได้นะครับ สแกนจ่ายก็ได้นะครับผมนี่ครับ อาจจะมีบาร์โค้ดติดอยู่นะครับตรงนี้นะครับ อ่านี่ครับก็อย่าลืมนะครับมาก็อย่าลืมแวะนะครับอ่าช่วงเช้าๆน้องก็จะตั้งอยู่ตรงหน้าร้านกรีนเฮาส์ตรงนี้นะครับผมอ่าแต่ก็มีเก้าอี้ให้นั่งริมหาดด้วยนะครับ ช่วงเช้านะครับผม อ่านะครับ อ่าเป็น กาแฟร้อนหรือเย็นก็ได้นะครับ แล้วแต่ชอบนะครับผมอ่าแล้วก็มีน้องแมวด้วยนะครับอ่าแมวกวักของน้องเขานะครับผมอ่าสวย <laughs> ขี้อ้อนนะครับขี้อ้อน <laughs> อ่าด้านหน้าร้านก็จะเป็นถนนเลียบหาดนะครับ ที่มีรถวิ่งเมื่อสักครู่นะครับผม อ่านี่ครับได้แล้วนะครับ นี่ครับมาหาแล้วนะครับ น้องแมวกวักของทางร้านนะครับผม <laughs> อ่าสีสวยนะครับ ตัวใหญ่มากเลยครับ ตัวใหญ่มากเลยนะครับผม อ่าช่วงที่นั่งรอกาแฟนะครับ น้องก็ทักทายเอ่อแขกในร้านนะครับผม <laughs> กระดิกหางครับกระดิกหางด้วยนะครับผม อ่านี่ครับอ่าสัญญาณก็กระพริบแล้วนะครับ ของผมก็จะได้แล้วนะครับ ได้แล้วนะครับ ผมนี่ครับ อ่าเดี๋ยวก็จะให้น้องใส่เอ่อแก้วแล้วก็หิ้วไป ทานที่โรงแรมนะครับ นี่ครับใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผม อ่าพอเสร็จแล้วก็จะมีสัญญาณกระพริบบอกนะครับผม อ่าชงเองเลยนะครับผม ตามสูตรเลยนะครับ อ่าเป็นกาแฟที่อร่อยพอได้ดื่มแล้วก็โอ้สดชื่นนะครับ สดชื่นนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นร้อนหรือเย็นนะครับ ตาสว่างกันเลยนะครับเพื่อนครับนี่ครับสูตรของทางร้านเขานะครับผม อ่าได้แล้วครับก็เอามาทานกับ เอ่อที่โรงแรมนะครับทานกับเอ่อซาลาเปาแล้วซื้อซาลาเปาในเซเว่นนะครับเพราะร้านน้องไม่มีขนมนะครับ อ่านะครับก็อย่าลืมนะครับ มาหาดวอนนภาก็อย่าลืมแวะร้าน Triple N นะครับผมอ่าน้องนายนะครับผม นี่ครับมีเมนูหลากหลายให้ได้เลือกกันเลยนะครับผมนี่ครับอร่อยจริงๆครับผม อ่าก็ได้ซาลาเปามานะครับซาลาเปาหมูสับแล้วก็หมูแดงมานะครับจากเซเว่นนะครับผม อ่ามาทานที่โรงแรมนะครับผม อ่าได้ว่าเอ่อ ชื่นใจครับชื่นใจครับผมอย่าลืมนะครับกดติดตามต้อม Channel ห้าสามด้วยนะครับผมแฮชแท็กกินเที่ยวเรื่องใดเรื่องเดียวกันนะครับที่ไหนมีอะไรดีๆก็จะแนะนำเพื่อนๆนะครับขอบคุณมากครับมาทานด้วยกันนะครับ